ติข่าวสวัสดีครับผมบอกไปนะฮะ
ทำลายทำลายตัวทำลายเนี่ยเบ๊ะ
ประสาทพรกำลังมาครับวันนี้ว่ากันด้วยเรื่องพระสงฆ์นะฮะและก็ว่าด้วยเรื่องการสังคายนาพระสงฆ์ครับ
จะต้องกลับมาเหนื่อยกับไอ้สองตัวเนี้ยเวียนหัว
แต่เดี๋ยวก่อน
โอ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
ก่อนจะเป็นพระพี่เอาอะไรติดหัวมา
อันนี้ไม่ใช่แฟชั่นนะผมว่าปวดกระบาลมากครับ
ไม่หยิบซอกไอ้เหี้ยกูไม่หยิบทะลุซอกแขนไอ้สัตว์
อันนี้กำลังจะไปเคนนะพระพุทธสาครนะเอาที่คาดผมผู้หญิงมาใส่ที่หัวแล้วบอกว่าแก้ปัญหาปวดหัวประสาทจะแดกครับ
สนุกไหมเนี่ยสนุกกันไหม
ผมว่าเอามาเล่นสนุกสนานนะตอนนี้เนี่ยพระประสาทพรกำลังดังมากนะฮะหลังจากเจอหมอปลาผมเข้าไป
อาเบ้เบเบ้ โหดูรอยย่นนะคะต้องการ
ไปซ่อน
ต้องการครีมลดริ้วลดริ้วรอยด่วนค่ะใครมีส่งมาด้วยนะคะ
สีกาไว้นะฮะ แล้วก็ปล่อยมุกฮาๆแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะเอายางรัดผมผู้หญิงมารัดหัว
นี่มะลิ
เป็นของตัวเองนะฮะแล้วปวดหัวผมกำลังบอกพระประสาทพรอย่างเงี้ยสึกมาก็ดีแล้วนะตอนนี้ขอเชิญมาเล่น
มะลิคนสวย